งัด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  สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีอีกรอบจ้า เจอเจอกันอีกรอบนะคะ เอ่อ มาอาบน้ำบ้านน้องดาวนะคะ รับงานอีเวนต์นะคะ จะไปมอบยานะคะ ไปมอบยาที่เอ่อโรงพยาบาลช้างของเรานะคะ ยาที่แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ได้เอ่อ ให้บ้านน้องดาวเป็นสะพานบุญนะคะ พอดีว่า พ่อเลิน ชวนไปนะคะ ก็จะไป กับน้องนะคะ ก็มีเลิศรัก มีน้องดาวนะคะ แล้วก็พี่ปีนะคะ จะขึ้นรถไปด้วยกัน ได้ข่าวว่าแก้วตาตัวป่วนของเราก็จะไปนะคะ โมเมนไปอันถึงโรงพยาบาลละติปันนี่แก้วตา ยังอาบน้ำอยู่นะคะ นู่นนะคะ ดาว ดาวกับเลิศรักนะคะ เตรียมตัวนะคะ จะขึ้นรถแล้วนะคะนุ่นจะขึ้นรถแล้ว เตรียมตัวขึ้นรถแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอรุ่นสาวปีด้วยค่ะบ่ได้ขึ้นรถโดนแล้วสิเป็นจังใด มาแล้วมาแล้วพระเอกน้อย
เฮ้ยยายน้องขึ้นก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้น้องขึ้นก้อนให้น้องขึ้นก้อน
น้องตะไคร้เหียนอยู่เฮ้ย
<laughs> ฮึบ ฮึบโอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว
มาขึ้นมาเลยบัดนี้
มาพี่ปีมา
ปีมาลงมา
ค่อยๆขึ้นเด้อ
ขึ้นลงจดจำเอาเด้ ถอยลูกถอย
<laughs> อยู่มุมสูงนะคะ ตอนนี้แม่สมอยู่บน
มา
บนรถแล้ว
มา มา มา
ค่อยลูกค่อยค่อย เออค่อยๆขึ้น เอาละพี่น้องบ่ได้ขึ้นรถดนแล้วคือมาขึ้นไล่แข้งจังซาน
มา มาดาวมา
<laughs> บ่ได้ขึ้นรถดนแล้ว โอ้ <laughs> สิโชว์นั่งเนาะเขาให้ขึ้นรถก็บ่ได้ให้นั่งขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาน้องมาแล้วพี่น้องมาแล้วขึ้นมา โอ้ยคือสิมาขึ้นไล่นั่น โอ้ย ขึ้นไล่อึดอยากโอ้ยจ้อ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 ยโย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 ย โอ้ยขั้นขึ้นมาโลด รุ่นนี้บ่เหยียบโต๊ะค่ะรุ่นนี้ขาเหย้า
เห็นเห็นเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อเลิศจะเฝ้าเลิศจะเฝ้า ให้พี่ปีผูกก่อนลูก เอาเลิศลักมา ฮึบ ฮึบเออเขาขึ้นแบบเขามีลีลา พี่ปีของเรานะคะขึ้นแบบไม่ต้องเหยียบโต๊ะ อึ๊บเออเขาคือคอยๆขึ้นดีเถอะวะบัดของเฮาล่ะขึ้นมวบมวบมวบย่านแต่บ่ได้ขึ้นขึ้นมากก่อนอย่าฝ้าวหยอกกันเถอะให้ขึ้นน้ำแน่ <laughs> สองหนุ่มอยู่ข้างหน้านะคะสาวปีคัดท้ายเออมา
ไป ไปไปใจเย็น ถอยรถถอยถอยดาวถอยเอาเอ็มร้อยมาใส่อีกเลย
เอออยู่ในนั้นได้นี่
มีหอดเอ็มร้อย
เสียงกองแกงกองแกงอยู่ข้างล่างไปวันนี้
เอาเรียบร้อยแล้ว
เราจะไปมอบยากันนะคะที่โครงการโรงพยาบาลช้างของเรา
เอาไปมาใส่อันที่ไปอันที่อ้นน้ำ
อู้เด็ดเนี่ย
ไปนั่งขนาดเลยลูกนั่งหน้ารถเลยมามา เอฟ ซี เราไปทำบุญกันที่โรงพยาบาลนะครับมีคะแนนจาก
เตรียมตัวไปเลยค่ะเตรียมตัวไปเลย
เอฟ ซี นะครับมอบให้กับทางโครงการให้กับครอบครัวพี่รุนเนาะได้ไปมอบนะครับก็
โอ้โอ้พันขอบครัวพอรุ่นตินี่
เลยอยากให้น้องดาวนะครับไปเป็นเพื่อนนะครับ
โอ้นึกว่าตะพันขอบครัวน้องดาว
สะพานบุญด้วยเนาะ
โอ้ไปเป็นสะพานบุญด้วยกันค่ะ
สะพานบุญด้วยกันนะครับ
โอ้พ่อเจ๊กเลยค่ะพ่อเจ๊กเป็นโซเฟอร์
โอ้ยใจเย็นเด้อเจ้าพญาเจ๊ก
อันยอดหลุมให้คอยแน่เด้อ
ก็ทางโครงการเนาะของโครงการของพัฒนาจักรของสวนสัตว์เนาะก็ได้มาบ้านผมเมื่อกี้นะครับผมจะพูดเข้าๆนะครับว่าอยากให้นะครับน้องดาวนะครับ
แล้วแล้วครับลูกพี่ จ้า หยอดหลุมให้
เป็นสะพานบุญเพื่อจะ
หยอดหลุมให้ในเด้อ
ได้เงินนะครับไปทางที่โครงการ
ไปเลยรถออกแล้วปูนปูนเอ้า
โรงพยาบาลนะครับ นะครับเข้าๆนะครับไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ
รถไปแล้วล้อหมุนแล
ไปแล้
้
ว
วปูนป
แม่แป้งพี่เดือนอยู่เด้
ูน
อ
เด็กๆจะไปทำบุญก่อนนะแม่แป้งกับพี่เดือนเฝ้าบ้านก่อนเดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันไปเรื่อยๆจ้า
เฝ้าบ้านเฝ้าบ้าน เอ
โอ้
อพ่อเจ๊กนะครับเป็นคนขับรถนะครับอันนี้เราจะ
ได้ไปเที่ยวแล้วได้ไปเที่ยวแล
มุ่งหน้านะครับไป้
วต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะสามตัวร้อยจ้ะสามตัวร้อยชอบเชือกไหนว่าไปเลยโอ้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 คือเบรกคักแท
ที่ทางโครงการ โอ้โอ้พ่อเจ๊กจะได้เบรกคักเถอะ
้ ลูกเพ่หัวซักเลยโอ้ย
ว่าตาเหลือกเลยว่ะเอาตาเหลือกเลยว่ะ
เอ้ย <laughs> วะอยู่ตั้งรถแหมเสมอกันเลยเนาะบ่มีตัวหน่อยตัวใหญ่ตัวสูงตัวเตี้ยเลยเสมอกันหมดเลย
อ่าใช่ครับพี่บุ๊ก และอ้วนได้เที่ยว อ้วนบอกว่าได้เที่ยวอีกแล้ว
เออดาวก็สูงเหมือนกันนะคะนี่อยู่กับพี่นี่ซ้ำๆกันเบิดเลยค่ะนี่อ้วนเบิ้งเลือดลัก
ไว้หัวหน่อย
<laughs> เลือดลักมันกอดพ่อเนาะตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะคะเดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะเออเบรกลูกพี่เออรถขึ้นหูกันแท้หน้าชมบรรยากาศไปเรื่อยๆจ้าเดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลนะคะ
ใช่
อ่าพี่เลี้ยงไว้ออกจากปาก
กินหญ้าบ่ล่ะ
กินแต่ตั้งแต่
เหนื่อยไหมอ้วน เหนื่อยนะครับตาเหลือกเลย กับพ่อเรา เดี๋ยวจะร่วมด้วยช่วยกัน
ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ช่วยทาง โรงพยาบาลทางโครงการของโครงการนะครับก็ดินก็เข้านะครับไม่ว่าจะวันไหน
ไซละน้องแก้วตาบ่ท่านมาหรอบ่
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ
นี่มาถึงแล้วนะคะ โรงพยาบาลช้างของเราโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ บัดลงรถนี่สิลงเร็วบ่เนี่ย ย่ามขึ้นละลีลาขึ้นมีลีลาขึ้นอีกนะย่ามลุกขึ้นรถ อ๋อไปเลยลูกพี่ไปเลย เราจะไปจอดถอยหลังเข้าอ่า ตรงลงรถนะคะจะมีที่ลงนะคะ
เฮ้ยหมูดาวหมูดาวดีใจหมูดาว หมูดาวดีใจ เออ
<laughs> ตาหักเนาะ ตะออตะแออยู่สามเชือกนี่
เป็นหมูสามตัวมาด้วย
เนาะ
กับพ่อเจ๊ก
ซ้ำกันหมดเลย
พ่อเจ๊ก ก็ต้องถอยเขานี่ดอก เพราะว่าสร้างเขากำลังล้มป่วยหลายไปอยู่ข้างหน้าเลย
หาโต๊ะมานำบ่
เอาตัวมานั่งอยู่เอาถือกล้อง
ติ
จะบอกเจ๊ก
เอาโต๊ะมานำอยู่ติ
ถือถือกล้องมานั่ง
ไปจอดพุ่นโฮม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  ไปลงน้ำทางเอา
ไปเจ๊ก
สวัสดีครับ
ไปจอดข้างหน้าไม่ต้องจอดแค่นี้เพราะว่าสร้างคนป่วยหลาย ตัวประเดี๋ยวขึ้นมาสิ
โอ้พระเจ้าจอดฮะ
ฮะ
บัว
โอ้ยเนาะ
เอาบ่เป็นหยังดอกลงแล้วเฮาก็ออกยืนน้ำทางเอา
มาเป็นหยังดอกเอาสัน ไปทางพุ่นเอา
เพิ่นล่างอยู่หรอวะ
ล่างอยู่หรอวะไปเอา
เพิ่นล่างอยู่เพิ่นล่างเรื่อยอยู่
เอาถอยก่อนนี่ก็ถอย
ถอยเอาลงแล้วเฮาก็ไปอยู่น้ำหมเอา
ดีใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลยดู
เบิ่งเบิ่งผู้บ่าวเลือดหลักเว้ย โอ้ ถอยเลยลูกพี่ถอยเลย ถอยเลยครับถอยเลยครับ
ว่าเต้าโตขึ้นมาเลย
โอ้
ตรงเลยตรงเลย เบาเบา เด็กเด็ก โอ้
เอ้าเดี๋ยวเด็กๆจะลงรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาสาวเต้เลนเตลงก่อนนะคะสาวเต้เลนเต
เอฟซี บอกว่าพี่ปีใจเย็นไม่ต้องรีบลูก
เวลาลงนี่ลงเร็วคักได้ค่ะนี่
โอ้ยอย่าประทันน้อง
แต่ย่ำย่ำขึ้นนี่ลีลาค่ะหนูไม่ต้องการโต๊ะวสันเวลาขึ้นขาเงาๆเนาะผาดขึ้นรถบัดเดียวเลย
มีทีก็ เอฟซีว่าพี่ปีก็ค่อยลงนะลูก
<laughs> ลุ้นๆค่ะมันลุ้น <laughs> ลุ้นพี่ปีกัน <laughs> สิลงแบบเทอร์โบหรือสิลงแบบจังได
น้ำลงบ่ไปหยังดอกน้ำลงซ่า
อืม
ไปเช็คไป
พูดน่ะ
ไปไปทับปุ่นก็ได้ไปขึ้นทับปุ่น
สองหนุ่มถึงทีแล้ว
ข้างหน้าปุ่นมันมีหมองขึ้นอยู่ถอยจะ
ยืนกินหญ้าเฉยเลยน้ำรถ
ค่อย ไม่จะมองนี่สิมันไง บอก อย่าหยอกกันอย่าหยอกกันไป ปีปีระวังตกรถเด้อปีปีห่วง
อ้าวเดี๋ยว <laughs>
โอ้ สาวเลนเต้เลนเต้นี่ อันนั้นก็ เข้ามาละตี
โอ้เขาเขาเขายางมาทางใดคือได้ไวเถอะ
ครอบครัวเจ้าตามมาแล้วครับ แป๊บเดียว
ไปเลยนะคะแต่แหลนแต่ลงแล้วค่อยๆได้ลูกค่อยๆค่อยๆ
โอ้
ค่อยๆค่อยๆ
เอาตีกล้องไปก่อน เอาถอย
อ้าวพี่เลิศไปแล้ว
เอาถอย ถอยเดี๋ยว
เด็กน้อยลงหลัง
ไม่ไม่คิดนะ เอาถอย
ไปกินน้ำอาบน้ำรอเลย
ไม่ไม่มาดาวมา
น้องแก้วตามมาแล้วโอ้บ่ต้องอันนี้ก็ได้
เอาเจ๊
แต่งโตตัวไปแล้วไปแล้ว
เอาถอยเร็ว
ย่านบ่ได้ไปแห้ง
มาชุดลงมานะ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว มารับแม่เนี่ยติล่าชุดอยู่เทิงเทิง
เอาชุดลงมานะ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ เอาถือนี่แป๊บนึง เออเดี๋ยวแม่เอาชุดไป โอ้
เอาครับ
เป็นเกียรตินะคะเป็นเกียรติอย่างมากนะคะทั้งใดทั้งหน้าทั้งใดทั้งหลังโอ้ยเขาให้ตายสร้างเขาไม่ได้มาให้ตายคน
ใช่ขาบ่ใช่บ่ขานี่
ปวดโป้เนาะหัวหน้าอะไร
เอา
เอา
รอ
ได้รับเกียรติอย่างยิ่ง
ถอยถอยไกล งามงามรถว่าว
เอาโลดอันใดยาวๆนั่น
แก้วแล้ว
โอ้ มันอาใส่ที่ไปเป็นบ่เนาะ
จักว่ะ
เพื่อจะยกตัว
จักเด็ดภาพแบบใด
เมื่อก่อนไปจะได้เป็นไม่เด้
เนาะกระเป๋านี่เป็นหยังมือกล้องก็ได้
อันนี้ต้องไปถือ
โอ้อุ้ย
ไปถือไม้ให้เขาด้วยเหรอ
ใช่
เอาเอาไป
เขาเขาขอมาคุณหมอเราก็เลยจัดให้
สวัสดีครับ
ปี
ถอย
ครับผม
ไปปันกันก็อันนั้นอันนี้ขนาดเลยไปหาได้กิน
อะไรนะครับ
เอา
ก็พรุ่งนี้แวะลงไปดูอยู่ครับ
เอา มาแต่พอเจ็บครับผม มีคนขับรถดอก เลยมาขับให้
อ่า
นั่งคอยอยู่เกาหลีเจ้าเอา
ได้ได้ได้ ได้ได้
เอา ไปเสีย
หนังใบเด้อค่ะช่องปีใหม่นี่
เออชาแนล ชาแนล
เออ
ลูกกระแดงพ่อกระแดง
วันนี้ชุดแดงนะคะมาด้วยโทนสีแดง เมื่อเช้าเมื่อเช้าไปในผ้าใบแล้ว
โอ้ยหัวหน้าเอ้ยถือกล้องไหนก็ถือถือตัวกล้องนี่
ติดพ่อพ่ออยู่
เอาเลือดแล้วไปเลย ไป ไปไปกินน้ำโมกันทั้งคุณไป ไปไปเดี๋ยว
พิธีกรเฮาแหม่
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติมาเป็น ตากล้องนะครับ ตอนนี้
นี่นะแม่
พ่อแม่ปีใหม่กำลังแต่งตัวให้อยู่นะครับ
แต่งตัวให้ลูกสาวอยู่นะคะ
คุณหมอ มันชั่งน้ำหนักได้ป่ะครับ
เสีย
น้ำหนักเออที่ชั่งมันมันเสียไหมเสีย
เครื่องเสีย ไอ้เบิร์ดฝน
ชั่งไม่ได้ใช่ไหม
หมดฝนก่อนจะซ่อม พอมันฟ้ามันลง
ฮะ ทำไมไม่ซ่อมทำไมไม่ซ่อม
ฟ้ามันลง
โอ้ย
ซ่อมย้ำเศร้าย้ำแรงมาฝ่าลง
มันมันขาดงบก่อน พอซ่อมเสร็จฟ้าก็ลง ฝาก็ลงอีก
นะครับทาง ทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเห็น ครอบครัวแก้วตาแฟมิลี่นะครับนำทีมโดยพ่อรุนกับแม่ต้อยนะครับ พ่อรุนกับแม่ต้อยมา นี่ครับอ่าเด็กแก๊งนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เตรียมตัวเตรียมตัวจะไปพบกันแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ครอบครัว แก้วตาแฟมิลี่โอ้โห มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับ อ๋อสวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อรุนแม่ต้อยนะครับครอบครัวแก้วตาแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติมาเป็นเอ่อเอ่อตากล้องจำเป็นนะครับตอนนี้ อ้าวปีใหม่สวัสดีหน่อยเร็ว
ใจสวยใจสวยใจสวย
สวัสดีพ่อแม่หน่อยสวยแล้ว อ้าวอีกทีแล้ว อ้า
ดูงวงด้วย
ว
ดูงวงด้วย
อ่า
มาเลยเรา
อ่า หานะครับตอนนี้ อ้าวพี่เลือดพี่เลือดพี่เลือดรออะไรอยู่ อ๋อเป็นพิธีกรจำเป็นนะครับวันนี้
พิธีกรมาตั้งวางพิธีกรรอนะครับ
พิธีกรหล่อนะคะพิธีกรช่อง
อ่า
ฮะ
พังปีใหม่นะคะหล่อนะคะหล่อนะคะ
สวัสดีครอบครัวแก้วตาแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นไปทางกับกัน
เอา
ไปทางพุ่นครับ ครับผมตัวแทนพี่เลิฟครับ
อ่า เอาพี่รับรับบทพิธีกร
ขอบคุณค่ะ
ต่อเนื่อง
คุณหล่อนะคะคนหล่อมาเป็นพิธีกรให้นะคะหัวหน้าปาร์คนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
อะไรนะ เอาเลยเหรอ
โอ้แก้วเพิ่นใส่โบติว้ายตาหักเถี่ย
นบไปแล้วนบลูก
ไปแล้วค่ะไปแล้วเด็กๆไปแล้วจะไปเข้าแถวนะคะไปเข้าแถว โอ้มาหมดครอบครัวเลยตัวนี้น้องแก้วของเรา มาหมดเลยค่ะมาหมด
ตัวเล็กลงมาข้างล่างก็ได้พี่
พี่ปีลงมาข้างล่างเออลงมาให้เพิ่นอยู่ข้างบนครอบครัวแก้วเพิ่นอยู่ข้างบน อ่าตอนนี้เข้าที่เข้าทางแล้ว โอ้คอหลุดเสื้อ สร้างมันพอเต็ม
ไปเข้าดิ
โอเค โอ้ตอนนี้เราก็ได้ทำพิธีมอบแล้วนะคะ
มันช้างไม่นิ่งนะ
พี่ป้อมระวังน้องช้างนะ
ช้าง ช้างตัวจริงนะ เออ ไม่ใช่หุ่นนะ
โอเคหนึ่งสอง
ถ่ายรูปค่ะชีส พี่บี้เก็บ ให้ด้วยนะคะ ตีบังอ่ะ
สวยมากน้องเฟิร์นถ่ายไปได้หลายทรงไปให้แม่น้ำเนี่ย เออ โอ้กราบเร็วผลกราบกราบกราบค่ะ ก็ อนุโมทนาบุญกับแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้เดอะแก๊งของเราเป็นสะพานบุญนะคะ โอ้ย <laughs> มักแง่น้องอยู่เว้ย ไปแง่น้องเฮ็ดหยัง
ขอบขอบคุณ เอฟ ซี ที่ขอบคุณ เอฟ ซี แก้วตาแฟมิลี่ เอฟ ซี แก๊ง ช่องนะคะสำหรับเอ่ออะไรนะปัจจัยที่ส่งมาให้ครอบครัวแก้วตาครอบครัวแก้วตาก็มาสมทบกับ โครงการโรงพยาบาลโรงพยาบาลพุทธอาณาจักรนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สาธุสาธุบุญค่ะ
คุณหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าจ้าจ้า
หมอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายบ้างครับ หัวหน้าปักด้วย มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายด้วยครับ
ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ร่วมกัน บริจาคเวชภัณฑ์นะครับแล้วก็เพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลช้างนะครับแล้วก็ดูแลช้าง อของเราต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามนิดหนึ่งได้ยินคร่าวๆว่าทางหน่วยงานว่าจะทำอะไรกันนะยินเข้า
อ๋อเป็นหมายถึงว่า
กล้อง
ก็คือนี่แหละอย่างที่พวกแม่แม่ เอฟ ซี ได้มาบริจาคสิ่งของถ้าเกิดท่านไหนมีจิตศรัทธาที่อยากจะบริจาคหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านอยากจะบริจาคเป็นอาจจะเป็น เวชภัณฑ์หรือต่างๆที่จะให้โรงพยาบาลก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้ครับ
เดี๋ยวเราจะนัดวันอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
ครับ
เป็นเป็นเวชภัณฑ์หรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์
เออใช่ อุปกรณ์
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 เอาขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็แจ้งวันอีก
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ ให้เดอะแก๊งของเราเป็นสะพานบุญให้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเด็กๆก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
bye bye จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเอา bye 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 เร็ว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  bye bye แล้ว ไปน้ำนองอาดลัดแล้ว ไปแล้ว ไปเจอกันใหม่ค่ะ